เราไปทางไหนก่อนดีฮะ อ้าวไปนู่นเลยเหรอฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
ทางนี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ดูตัวอะไรออกมายืดออกมาอย่างนี้
คุณผู้ชม
โอ้โห
แอล อี ดีที่นี่ต้องบอกว่ามุมตึกที่ไหนนะสามมิติพุ่งออกจากตึกตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ตรงนี้เป็นห้างคุณผู้ชมฮะห้างหรือว่าตึกใหญ่ๆจะมี แอล อี ดี ประดับประดาเต็มไปหมดนี่คือเจ้าพ่อ แอล อี ดี ไปแล้วประเทศนี้คุณผู้ชมครับ
สุดยอด
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านการค้านะฮะตรงนี้เรียกว่าเป่ยจิงลู่ถนนเป่ยจิงนั่นเองอ่า
อ๋อ ไปคือทางเหนือ
เมืองหลวงไงเปจิงอ่ะอ่า
เมืองหลวงเปจิง
สมัยก่อนเนี่ยเป็นแหล่งการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมากและทุกวันนี้ยังอยู่นะ
เป็นสภาพแบบไหนกันนะทุกวันยังอยู่
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
เอาเป็นสภาพแบบก็เมื่อก่อนจะเป็นเก๋งจีนอะไรแบบ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วทุกสมัยพอยุคสมัยเปลี่ยนมีสงครามบ้างมีนั่นมีนี่บ้างอาจจะมีการสร้างทับถมไว้ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนถนนเส้นเดิมนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันคุณผู้ชมครับยังเก็บไว้ตอนนี้เราเดินบนถนนเส้นเดิมจริงๆนี่คุณผู้ชมมาดูถนนเส้นเดิมนี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่คือการจำลองเขาจำลองเมืองเมืองนี้ไว้คุณผู้ชมฮะเมืองนี้แล้วก็นี่ถนนเส้นเดิมอยู่ที่ข้างล่างนี่
โอ้โห อ่าอ่าอ่า อันนี้อันนี้อันนี้ อ๋อเขาเดินกับหินหินอย่างนี้
เจาะ เจาะเจออยู่คุณผู้ชมนี่เขายังเก็บไว้ให้เราดูนะฮะ
โอ้โห นี่คือถนนสมัยก่อนกว้างแค่นี้เอง
ฮะนี่ถนนเส้นเดิมเขาขุดแล้วเขาก็เปิดไว้ให้เราดูนะฮะว่าความเดิมเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมมันจะโงกดูได้เลยนะฮะ
อ่า แล้วก็มาถึงเนี่ยสองพันยี่สิบสี่อ่ะก็พันสองร้อยพันสามร้อยปีแล้ว
ยังอยู่สภาพก็ยังเปิดไว้ให้ดูเลยล้อมไปด้วยตึกรุ่นใหม่ๆคุณผู้ชมฮะมีทั้งแบรนด์จีนนะแบรนด์เอ่อต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะฮะจะได้แนะนำถ้าตาดีๆคุณผู้ชมครับตาดีๆเดินช้อปปิ้งนี้นะ
ครับ
จะมีวัดวัดนี่ซ่อนตัวอยู่ซอกตึกเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจริงๆวัดชื่อต้าผอซื่อนะฮะเมื่อก่อนเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นนะพอได้รับความนิยมคนมาทำบุญ
เนี่ย ต้า อ๋อเขาเลยขยาย
ต้าแปลว่าใหญ่
ต้าอะไรต้าเลย
ต้าผอซื่อเดี๋ยวเดินไปจะเจอคุณผู้ชมเดินไปจะเจอเมื่อก่อนเล็กนิดเดียวอยู่ซอกตึกมีโอกาสมาเดินเล่นครับ
ต้าผอซื่อ นี่เขาต้องมีระบบอากาศเข้าไปด้วยนะพี่เอ๋
นี่ไงแล้วปากซอยก็มีบอกนี่ไงขุดเจอเมื่อสองศูนย์ศูนย์สองนี่ไปแล้วนะไปช้อปปิ้งแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
จอประวัติศาสตร์ ต้องมาที่นี่ก็ดีนะคนชอบประวัติศาสตร์ก็ยืนดูไปคนชอบช้อปปิ้งก็วิ่งไปซื้อของกันไป
เนี่ยชอบอ่ะ
เดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมี ห้างเกิดขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลยนะฮะในถนนเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาโอ้โหห้างระดับมหึมาทั้งนั้นเลยนะครับร้านรวงที่เกิดขึ้นโอ้โหของแบรนด์เนมเข้ามาใหม่ก็เยอะนะครับคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย
ห้างซ้อนห้างซ้อนห้างเต็มไปหมด
ยังจะเรียกคุณผู้ชมว่าที่นี่สวยมากมีไฟ
อืม
นะครับโอ้โห แอล อี ดี นี่เรียกว่าสว่างไสว
บอกมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ
มีวัดเล็กๆอยู่เดินไป
ใช่ วัดเล็กๆเดินมาต้องตามไวๆนะจะมีทางเข้าเล็กๆชื่อว่าวัดต้าผอซื่อนะฮะ
อาจจะอยู่ในซอกไหน ต้าผ่อซื่อวัด
ต้าผอซื่อนี่ก็ห้างนี่ก็มาใหม่นะฮะ
ต้าว่าใหญ่ เบียดบังไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสงสารท่านเลยสงสารท่านจัง
ฮะฮะฮะ จะอยู่จะอยู่ นี่ผมถ้าผมจำได้มาทางนี้แล้วก็อยู่
สงสารจัง
อยู่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายมือเราเนี่ยคุณผู้ชม
เดินมา เลี้ยวขวามาอ่า เรื่องผมก็ดูหมดแล้วไหน
ฮะฮะอยู่ฝั่งซ้ายมือเราเนี่ย
อ๋อนี่เปล่านะประตูเล็กๆน่ะแล้วก็ต้นไม้รกๆต้นไม้รกๆๆๆๆยาวไปถึงนู่นเลย
ประตูเล็กๆลกๆลกๆเลย ใช่ใช่ ใช่ลก
ฮะ นี่เหรอเล็ก
ๆคุณผู้ชม
นี่เหรอเล็ก
มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
คำว่าต้าแปลว่าใหญ่
นี่ไงตาพอซื่อ
โอ้โห
โอ้
ตอนนั้นเล็กจริงๆเหรอพี่เล็กแค่ไหนตอนนั้นอะ
โห เล็กทางเข้านี่เล็กๆต้องตาไวๆนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นโอ้โห
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ต้องมองก็เห็นแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมวัดเนี่ย เรียกอะไรมีความใหญ่เนี่ยเข้ากันกับห้างฝั่งนี้เลยนะ
ใช่
เขาเรียกอะไรปรับปรุงตัวเองให้ตัวเองสุขสว่างสดใสนะฮะเหมือนกับโอ้โหเหมือนห้างแถวนี้เลยโอ้โหสวยจริงๆ
อืม ไม่ จากตอนแรกเป็นวัดเล็กๆวัดจนๆเพราะยังไม่เจอแล้วแล้วเอาเงินจากไหนมาทำอ่ะ
คุณผู้ชม ใช่ ก็คง คนที่มาที่เนี่ยบริจาคกันแน่เลยผมเดาเอานะเดาเอานะเดาเอานะเพราะจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยเพราะมาเห็นพร้อมกันหนึ่งคุณผู้ชมว่าว่าใหญ่ขนาดนี้สวยขนาดนี้
อ่า อ่า โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โหคุณผู้ชมมาเดินเล่นกันข้างในเชิญครับ
มาฝากท่านผู้ชมดีกว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูหน่อยละข้างในสะอาดใหญ่มากเลยไปครับ
ถ้าเดินลัดเลาะตามกำแพงถนนโบราณถนนเดิมตรงเข้ามาคุณผู้ชมครับมาถึงตรงแยกที่สองโดยประมาณมองขวานี่จะมีลักษณะนี้ฮะเลยล็อกวัดมานี่ล็อกนี้จะเป็น
ไหม อ่า
รับประทานอาหารกวางตุ้งทั้งหมดกวางตงทั้งหมดสามารถซื้อแล้วก็เดินทานได้
อืม อืม
ซื้อแล้วก็ยืนทานได้นั่งในร้านก็ได้นี่เต็มไปหมดเลยเข้ามาถ้ามื้อเย็นคุณผู้ชมฮะเบาๆถ้ากลางวันเราทานหนักแล้วเนี่ยเย็นๆมาแบบเบาๆเดินหาอะไรทาน
เข้าไปนั่งในร้านก็ได้ อ่าโอเค มีแบบเสียบไม้ปิ้งปิ้ง
มีครบมี
บาร์บีคิว
ต้นตำรับเป็นที่นี่เลยต้องลองมาทานดูฮะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะที่นี่คือมณฑลกวางตุ้ง
ก็ไป
ไปเที่ยวกันดู
เดินกันครับ
เชิญครับ
นี่เป็น ถนนคนเดินที่คึกคักมากคุณผู้ชมทริปกวางโจววันนี้สนุกมากกวางโจวนี้หลังจากเปิด ยกเลิกวีซ่าคุณผู้ชมครับไปอู่ฮั่นมาก่อนนะฮะแล้วก็นี่มาเที่ยวกวางโจวต่อโอ้โหเรียกว่าต้องใช้คำว่าสดใสนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยมีทั้งช้อปปิ้งมีทั้งอาหารการกินครบเลยครับ
ทั้งหมดของวันนี้คือลีลาคุณ
นี่
ลีลามี
คุณผู้ชมนี่คือลีลามีครึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมวันนี้ผมเอ๋ณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา วี ไอ พี ของผมคุณนิรุตศิริญญาเที่ยววันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับพี่เอ๋ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งอาจจะหาอะไรทานต่ออร่อยจริงๆอาหารที่นี่
พี่เอ๋เดินช้อปปิ้งใช่ไหมผมเดินกลับโรงแรม
ครับ ตรงไปก่อนสามกิโลพอเจอสิงโตเลี้ยวขวาไปอีกสี่กิโล
เออไปช้อป อ่าโอเคงั้นไปด้วยกันดีกว่าไม่เอาไปด้วยกันดีกว่า
สี่กิโลเดินเดินไม่เอาแล้วคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday